สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้ำฝนติดแฮชแท็กล่าสุดทำชาวเน็ตสงสัยแห่ถามคุ้นๆเหมือนหนุ่มศรรามหลังน้ำฝนทวีพรโพสต์ภาพตัวเองล่าสุดพร้อมแคปชั่นว่าระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์ใจคนแฮชแท็กการกระทำสำคัญกว่าคำพูดเสมอสวัสดีเดือนตุลาคมขอให้เป็นเดือนที่โชคดีขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะกัลยาณมิตรทุกๆท่านปรากฏว่ามีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สงสัยแห่ถามอาทิแฮชแท็กคุ้นๆนะคะหรือคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าใช้แฮชแท็กเดียวกับพี่หนุ่มเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทำไมใช้ข้อความเหมือนพี่หนุ่มคะเป็นคนชอบก๊อปปี้หรอหรือสมัยเรียนชอบลอกข้อสอบเนี่ยหยอกหยอกขณะที่หลายคนก็ถึงกับเชียร์อีกต่างหากว่าขออนุญาตเชียร์ให้ลมพัดหวนกับคุณหนุ่มศรรามนะครับแม้เวลานี้อาจจะไม่เหมาะสมก็ตามที่เพราะอยากให้คุณหนุ่มศรรามได้เจอกับผู้หญิงดีๆนะครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแอบเชียร์ตั้งนานแล้วเป็นต้นโดยพระเอกดังพ่อลูกอ่อนหนุ่มศรรามที่หลังจากเลิกรากับติ๊กบิ๊กบราเธอร์อดีตภรรยาเป็นข่าวใหญ่โตปิดประตู return มักโพสต์โมเมนต์น่ารักกับน้องวิจิลูกสาวล่าสุดก็พาลูกสาวตัวน้อยไปเที่ยวทะเลด้วยแถมยังมีคลิปน่ารักน่ารักของน้องวิจิสายแดนซ์เต้นเก่งไม่เบาโดยที่ผ่านมาพระเอกลูกหนึ่งมักติดแฮชแท็กเวลาโพสต์อาทิแฮชแท็กซามูไรพ่อลูกอ่อนแฮชแท็กติดดินแต่บินได้แฮชแท็กสองกายหัวใจเดียวแฮชแท็กการกระทำสำคัญกว่าคำพูดด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ